I know you told your friend you're not okay.
ที่ร้านอาหารเอกัมดื่มเหล้าแล้วเมามากเนมัตบังเอิญชนผู้ชายคนหนึ่งเอกัมเห็นชายคนนั้นประคองเนมัตก็ไม่พอใจอัตวิทย์บอกชายคนนั้นว่าเขาเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุเอกัมต่อว่าอัตวิทย์ว่าไม่สนใจเนมัตทำให้เธอถูกดูหมิ่นทั้งสองก็ทะเลาะกันเนมัตพยายามห้ามทั้งสองและตบหน้าเอกัมแต่ฮาลินก็หยุดเธอไว้และพาเอกัมเดินจากไปที่บ้านครอบครัวสันทูรูปี้สงสัยว่าทำไมฮาลีนถึงยังไม่มาหาพวกเขา เลิฟลี่บอกว่าบางทีจัสมินอาจจะห้ามฮาลีนไม่ให้มาสาธิตบอกว่าฮาลีนเป็นหลานของพวกเขาเธออยากจะดูแลฮาลีนรูปี้บอกว่าฮาลีนกลับมาเพื่อจะทำร้ายเนมัตมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ฮาลีนรู้จักกับเอกัมนาสมาหามาริกาที่บ้านถามว่ามาริกาจะร่วมมือกับเธอเพื่อให้บทเรียนกับเนมัตหรือไม่เธอแสดงรูปถ่ายที่เธอจัดฉากเอาสิ่งของที่มาริกาเคยให้อัตวิทย์ไปวางไว้ตามที่ต่างๆในห้องของอัตวิทย์บอกมาริกาว่าอัตวิทย์ยังรักมาริกาอยู่และยังเก็บของเหล่านี้เอาไว้มาริกาตกลงร่วมมือกับนาสถามว่าเธอควรที่จะทำอย่างไรนาสยิ้มคิดว่ามาริกาติดกับดักของเธอแล้วต่อมาอัตวิทย์กับเนมัตกลับมาที่บ้านเขาขอโทษเธอเรื่องที่เกิดขึ้นที่ร้านอาหารเนมัตขอบคุณเขาที่ช่วยควบคุมสถานการณ์อัตวิทย์คิดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้เอกัมกับเนมัตพบกันอีกฮาลีนขับรถพาเอกัมมาส่งบ้านเรนุกาเห็นเอกัมเมาไม้กลับมาจึงได้ต่อว่าเขาเธอไปหยิบปืนมาขู่ว่าเธอต้องการให้เขาลืมเนมัตและเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่อย่างนั้นเธอจะฆ่าตัวตายอัตวิทย์คุยกับฮาลีนอยู่ที่หน้าบ้านของเขาเขาถามเธอว่าจัสมินส่งเธอมาทำให้เขากับเนมัตหย่ากันหรือไม่ฮาลีนบอกว่าเธอไม่รู้ว่าตอนนี้จัสมินคิดที่จะทำอะไรเธอสนใจแต่เอกัมและไม่ได้สนใจเขาเธอรักเอกัมและไม่ต้องการให้เนมัตกลับเข้ามาในชีวิตของเอกัมอีกเธอขอให้อัตวิทย์อย่าบอกเรื่องนี้กับใครไม่อย่างนั้นเนมัตก็จะกลายเป็นภรรยานอกกฎหมายของเขาและเธอก็จะกลายเป็นภรรยาตามกฎหมายของเขาแทนซึ่งเธอไม่ต้องการแบบนั้นและเขาก็คงไม่ต้องการเช่นกันเนมัตเห็นอัตวิทย์ยืนคุยกับใครบางคนอยู่ที่หน้าบ้านก็สงสัยและออกมาดู เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 584 เนมัตร้องเรียกอัตวิทย์อัตวิทย์ตกใจที่เห็นเนมัตพบว่าฮาลีนหายตัวไปแล้วเขาโล่งใจที่เนมัตไม่ได้ยินที่เขาคุยกับฮาลีนโกหกเธอว่าโฆษกพรรคมาคุยกับเขาในเรื่องการหาเสียงที่บ้านครอบครัวรันทาวาเรนุกาบอกให้เอกัมสาบานกับเธอว่าเขาจะลืมเนมัตและยอมรับฮาลีนเข้ามาในชีวิตเอกัมให้สัญญาว่าเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดมาริกาแอบได้ยินก็ไม่พอใจที่บ้านครอบครัวกาปูเนมัตยืนอยู่ที่ระเบียงนอกห้องคิดว่าฮาลีนคงรักเอกัมจริงๆอาตวิทย์มาหาเนมัตบอกเธอว่าเขารู้ว่าเอกัมยังรักเธออยู่และเอกัมคงเจ็บปวดที่เข้าใจว่าเธอท้องเนมัตบอกว่าเธอจะยอมแกล้งทำเป็นท้องเพื่อครอบครัวของพวกเขา ที่บ้านครอบครัวรันทาวาเอกัมอยู่ในห้องคิดว่าเขาไม่สามารถทำให้เรนุกาเสียใจได้เขาโทรหาฮาลีนแต่มาริกามาแย่งโทรศัพท์ไปเอกัมบอกมาริกาว่าเขาได้ให้สัญญากับแม่ไว้แล้วเขาจะผิดคำสัญญาไม่ได้มาริกาเดินจากไปด้วยความไม่พอใจเอกัมโทรหาฮาลีนอีกครั้งบอกเธอว่าเขาสัญญาว่าจะไม่ดื่มเหล้าอีกเขาอยากพบเธอวันพรุ่งนี้ฮาลีนได้ยินก็ดีใจเรนุกาแอบฟังเอกัมคุยกับฮาลีนก็ดีใจอธิษฐานให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเป็นไปได้ด้วยดีวันต่อมารูปี้สาธิตมาที่บ้านครอบครัวกาปูแสดงความยินดีกับเนมัตที่ตั้งครรภ์นาสบอกนีรูว่าเนมัตมีความสุขเหมือนตั้งครรภ์จริงๆเธออยากจะเปิดโปงเนมัตนีรูบอกนาสว่าเธอก็อยากทำเช่นนั้นเหมือนกันแต่พวกเธอไม่สามารถต่อต้านชามเชได้ต่อมาเนมัตกำลังทำอาหารในห้องครัวได้รับโทรศัพท์จากเลิฟลี่บอกว่าเธอไม่ค่อยสบายจึงไม่ได้ไปหาเนมัตเธออยากได้เบอร์ของหมอที่เป็นเพื่อนของนาสเนมัตบอกเลิฟลี่ว่าเธอจะไปหาเบอร์โทรให้ต่อมาเนมัตมาที่ห้องของนาสในขณะที่นาสไปเข้าห้องน้ำเธอหยิบโทรศัพท์ของนาสมาและส่งเบอร์โทรของหมอให้เลิฟลี่เธอตกใจที่เห็นรูปถ่ายเธอกับอัตวิทย์ที่นาสแอบถ่ายเอาไว้นาสออกมาจากห้องน้ำสงสัยว่าเนมัตจะเห็นรูปถ่ายในโทรศัพท์ของเธอหรือไม่เนมัตไม่พอใจคิดว่าวันนี้เธอจะเปิดเผยความจริงของนาสให้ทุกคนได้รู เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 585 เนมัตบอกนาสว่าเธอไม่คิดเลยว่านาสจะทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้เธอจะเปิดโปงนาสต่อหน้าทุกคนนาสปิดประตูห้องขอให้เนมัตยกโทษให้เธอเนมัตจะลากนาสออกไปจากห้องแต่นาสผลักเนมัตเนมัตบอกว่าเธอจะไม่มีวันยกโทษให้นาสบอกว่าที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะเธอคิดว่าเนมัตกับมาริกาแย่งทุกอย่างไปจากเธอดังนั้นเธอจึงต้องการจะแก้แค้นเนมัตบอกว่านาสไม่เข้าใจความหมายของความรักทำให้เธอต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปเนมัตถามว่าเธอเป็นคนเผยแพร่ข่าวของเจลงในเว็บไซต์ใช่หรือไม่นาสไม่ตอบและร้องไห้เนมัตบอกว่าตอนนี้เธอแน่ใจแล้วว่ามันเป็นฝีมือของนาสและนาสทำให้เจต้องฆ่าตัวตายนาสบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนั้นเนมัตถามนาสว่าจาสมินเป็นคนสั่งสอนให้เธอเป็นคนแบบนี้หรือเปล่านาสบอกว่าเธอภูมิใจที่เธอเป็นลูกสาวของจาสมินเทโจแย่งทุกอย่างของจาสมินเหมือนที่เนมัตแย่งทุกอย่างของเธอไปเธออยากมีชีวิตแบบเทโจแต่ความเป็นจริงเธอไม่มีอะไรเลยอีกทั้งเอกัมก็รักเนมัตอย่างบ้าคลั่งเนมัตมาที่บ้านหลังนี้และมีทุกอย่างก็เพราะอัตวิทย์เนมัตบอกว่านาสก็มีทุกอย่างเช่นกันรูปี้และสาธิตให้ความรักแก่เธอกับนาสเท่าๆกันและนาสก็ได้แต่งงานกับคนที่ตัวเองรักนิคิวเป็นคนดีและเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นแต่เขาจะต้องรู้สึกเจ็บปวดถ้าเขาได้รู้ความจริงของนาสนาสบอกเนมัตว่าเธอได้ทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเธอขอให้เนมัตอย่าบอกเรื่องนี้กับนิคิวเพราะเขาจะต้องเกลียดเธอ เนมัตผลักนาสและวิ่งออกไปจากห้องฮาลินก็พาเอกัมมาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะเธอกับเอกัมปั้นโม่ดินด้วยกันเอกัมก็จินตนาการว่าฮาลีนเป็นเนมัตและร้องไห้ฮาลีนก็พยายามปลอบเอกัมที่บ้านครอบครัวกาปูนาสวิ่งตามเนมัตมาที่ทางเดินขอร้องให้เนมัตอย่าทำแบบนี้เพราะทุกอย่างผ่านไปแล้วและเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เนมัตเริ่มต้นชีวิตใหม่กับอัตวิทย์เอกัมก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เช่นกันถ้าเนมัตบอกความจริงของเธอกับทุกคนเธอจะต้องสูญเสียทุกอย่างเนมัตบอกให้นาสปล่อยเธอนิคิวก็ร้องเรียกนาสนาสกับเนมัตหันไปเห็นนิคิวก็ตกใจ
As you fade away. As you